มาที่ท้อง อื้อหือกินหำอื้อหื
โมจิไม่ไหวแล้วโมจิสั่น
อ สั่นหรอกน้ำร้อนถ้าข้างบนอะยิ่งจะกว่านี้
โมจิเหนื่อยโมจิ
เหมือนตัวอะไรวะเนี่ย
นกฮูก นกฮูกแปลงร่าง เหมือนหมา มา
สะอาดยังวะ
สะอาดแล้ว ล้างขนาดนั้นอะ
อ่ะปิดน้ำปิดน้ำ น้ำมาแม่รูดก่อนนะรูดความเออ
ไปให้มิกกี้เป่าเลย
อืม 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 วายเหมือนตัวนาคจังวะ <laughs> อะอาบน้ำมันเหมือนตัวนาคจังวะมันจะมาเหมือนแมวตรงไหนเนี่ยดูดิแม่รูดน้ำออกก่อน อือหือ รูดน้ำรูดน้ำ
ห่อโมจิ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งน้ำมันเยอะเนี่ย อือหือ
ก็แม่เอาไปยืนตรงเก้าอี้ที่มันมีน้ำ
โอ้โห ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อือหือนาคชัดๆนาคหรือแมว <laughs> เอ้ย ไอ้สภาพมันเป็นอย่างนี้ว่ะโอ้ตาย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  คนงามเพราะอะไรนะ
คน